มาดูเรื่องอันดับความโปร่งใสของไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติเปิดดัชนีการรับรู้การทุจริต
เว็บไซต์ transparency.org ขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติได้
ของไทยในปี 2562 ก็เท่ากับปีที่แล้วก็คือ 36 คะแนนนะครับ
คะแนน โดยสาเหตุที่ไทยถูกจัดอันดับแย่ลงในปีนี้ ก็มีสาเหตุมาจากทั้งสถานการณ์คอร์รัปชัน
บทบาทและหน้าที่ของรัฐตามมาตรา 63 รัฐต้องส่งเสริม สนับสนุน และให้ความรู้แก่ประชาชน ถึงอันตรายที่เกิดจากการทุจริตและประพฤติมิชอบ ทั้งในภาครัฐ และภาคเอกชน และจัดให้มีมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบดังกล่าวอย่างเข้มงวด รวมทั้งกลไกในการส่งเสริมให้ประชาชนรวมตัวกัน เพื่อให้มีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้ความรู้ ต่อต้าน หรือชี้เบาะแส โดยได้รับความคุ้มครองจากรัฐ ตามที่กฎหมายบัญญัติให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องคำนึงถึงการจัดทำบริการสาธารณะที่ครอบคลุมตามอำนาจหน้าที่ และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงบริการนั้นๆได้อย่างทั่วถึง ทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมคุณภาพชีวิต การจัดระเบียบสังคม และภูมิปัญญาท้องถิ่น
ผมสินทบอินทรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในส่วนของชุมชนตำบลท่าข้ามที่นี่นะครับสำคัญที่สุดนะครับคือการมีส่วนร่วมเนี่ย ได้ทำฐานข้อมูล เรื่องคน เรื่องทรัพยากรและความรู้ของชุมชนท่าข้ามเพื่อที่จะทำแผนพัฒนา อบต.ท่าข้าม ซึ่งในการทำแผนพัฒนาอบต.ท่าข้ามนี้สำคัญที่สุดเรื่องคนนะครับเรื่องคนเรื่องข้อมูลนะครับเรื่องการมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นหัวใจผมมีทั้งหมด8หมู่บ้านนะครับได้ลงทุกหมู่บ้านว่าหมู่บ้านของท่านเนี่ยต้องการทำงานด้านไหนแต่ละด้านแต่ละด้านนะครับหลังจากได้การมีส่วนร่วมจากในหมู่บ้านแล้วก็กรุ๊ปรวมในระดับตำบลจากที่เราออกข้อมูลระดับหมู่บ้านและข้อมูลตำบล มาทำแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยชาวบ้านรู้หมดเลยว่าเราจะทำอะไร จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาเรื่องเหล่านี้เข้ามาในแผน การทำแผนแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็มีส่วนร่วมว่าอันนั้น ทำอันนั้นไม่สมควรทำแล้วก็เอาเงินใส่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นเป็นข้อบัญญัติงบประมาณนะครับเมื่อทำข้อบัญญัติงบประมาณเวลาลงพื้นที่นะครับเขาก็รู้ว่าข้อเสนอเดิมเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่เขาก็สามารถตรวจสอบในขั้นตอนในการจัดซื้อจัดจ้างได้โดยตรงเลยนะครับหลังจากลงพื้นที่นะครับเราก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโครงการให้เขามีส่วนร่วมว่าถนนสายนี้กว้างยาวเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับและคนทำคือใครนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนจนกระทั่งประเมินผลการทำงานนะครับหรือตรวจรับงานโครงการต่างๆเนี่ยชาวบ้านมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนก็เรียกว่าตัวผมเองวางนโยบายก็แทบจะไม่ต้องมายุ่งเรื่องนั้นนะครับเมื่อเขามีส่วนร่วม ทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยเราก็ได้รับอานิสงส์คือทำงาน ขับเคลื่อนงานได้โดยดีเลยครับ
หมู่บ้านช่อสะอาดนะครับบ้านลำแดงตำบลลำแดงอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเราได้เข้าร่วมนะครับกับมูลนิธิต่อต้านการทุจริตเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2560 โดยวิถีส่วนใหญ่นะครับของ คนในหมู่บ้านช่อสะอาดบ้านลำแดงนะครับเรารวมตัวกัน 2 หมู่บ้านด้วยกันก็คือหมู่ที่ 3 บ้านลำแดงกับหมู่ที่ 6 บ้านลำแดงหน้าแคนะครับพื้นฐานนะครับคนลำแดง หมู่บ้านช่อสะอาดบ้านลำแดงเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาชีพเกษตรกรรมก็คือทำนาและก็ขึ้นตาลโตนด เราก็พยายามนะครับปรับ วิถีชีวิตของคนลำแดงเนี่ยให้สอดคล้อง กับเขาเรียกว่ากับการทำงาน ในยุคปัจจุบันนะครับกับเอาวิถีชีวิตมามีส่วนร่วม ในการ สร้างสิ่งดีๆต่อสังคม เมื่อเราเข้าร่วมกับ มูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะครับเราก็ได้ขับเคลื่อน ภายใต้กรอบนะครับ4เสาก็คือกายสะอาด พฤติกรรมสะอาดจิตใจสะอาดและก็ปัญญาสะอาด บนพื้นฐานของการสร้างความซื่อสัตย์สุจริตนะครับและเราก็เอาบ้านเอาวัดเอาโรงเรียนนะครับมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เราใช้นะครับภูมิปัญญาที่เรามีเนี่ยมาสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม ดำเนินการในเรื่องของกายสะอาดก็คือการทำการจัดการขยะในชุมชน แต่หลังจากที่เราได้ร่วมกับมูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะครับและก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นอบต.ลำแดงนะครับเราก็ได้มีการจัดการขยะที่ดีเราทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็คือเสาที่1นะครับเสาที่2ครับพฤติกรรมสะอาดนะครับตอนนี้เราก็พยายามรณรงค์นะครับ การจะสร้างคนหนึ่งคนเนี่ยให้เป็นคนดีนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาอย่างยาวนานแต่เราก็ไม่ย่อท้อครับเราก็พยายามขับเคลื่อน มาอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นการส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนนะครับไปวัดทุกวันพระนะครับการสร้างเขาเรียกว่าการสร้างกิจกรรมนะครับทางศาสนพิธีการ ส่งเสริมนะครับให้ชาวบ้าน เขาเรียกว่าทำบัญชีครัวเรือนนะครับเพื่อเรียนรู้ค่าใช้จ่ายนะครับให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตไม่ฟุ่มเฟือยนะครับอันนี้ก็คือหลักการที่เราพยายามรณรงค์นะครับส่วนจิตใจสะอาดนะครับเราก็พยายาม ส่งเสริมชีวิตที่ดีนะครับในการเขาเรียกว่าเรื่องพุทธศาสนาเข้าวัดทุกวันพระนะครับและก็เรื่องจิตใจที่สำคัญตอนนี้นะครับเรื่องยาเสพติดนะครับถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของสังคม นะครับเราทำงานเรื่องยาเสพติดสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็พยายามเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนจิตใจของคนนะครับให้เขาเรียกว่าไม่ไปยุ่งกับยาเสพติด อาจจะได้ผลบ้างหรือไม่ได้ผลบ้างนะครับแต่ว่ามันก็ต้องทำต่อไป ส่วนเสาสุดท้ายครับก็คือเสาปัญญาสะอาดนะครับตอนนี้เสานี้เนี่ยเป็นจุดเด่นนะครับของหมู่บ้านช่อสะอาดบ้านลำแดงเรามีวิถีเรามีภูมิปัญญามากมายนะครับ ที่เรา ใช้ในการประกอบอาชีพของลำแดงนะครับเรายึดวิถีโหนดนาไผ่และก็คนนะครับโหนดก็คือต้นตาลโหนดนะครับเราเอามาสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว นานะครับเราก็มีวิถีการทำนาไผ่ก็คือเอาต้นไผ่นะครับมาสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์สร้างรายได้ให้กับคน คนนะครับก็คือดึงภูมิปัญญาของแต่ละคนมาเพื่อถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบทอดต่อไปนะครับสิ่งเหล่านี้ครับที่เราทำมาเนี่ย สี่เสาเนี่ยเราถือว่าเราประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งหมู่บ้านช่อสะอาดของลำแดงนะครับตอนนี้เราก็เดินได้ในระดับหนึ่งนะครับและเราก็ต่อยอดเป็นตำบลช่อสะอาดเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ เมื่อเราต่อยอดเป็นตำบลช่อสะอาดนะครับผมคาดว่าเนี่ยต่อไปลำแดงนะครับเราจะมีสิ่งดีๆนะครับมีคนดีๆที่จะมาพัฒนาตำบลลำแดงมาพัฒนาสังคมและมาพัฒนาประเทศชาติต่อไป
เทศบาลเมืองเขารูปช้างนะครับผมเองในฐานะเป็น นายกเทศมนตรีนะครับก็ได้วางแนวนโยบาย ของการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีในส่วนของ ภายในของเทศบาลเราเองในขณะนี้ผมใช้หลักอยู่2หลักนะครับนั่นก็คือหลักแรกที่เราจะต้องยึดเนี่ยนะครับนั่นก็คือหลักของการกระจายอำนาจผมได้กระจายอำนาจไปให้กับทางรองนายกเทศมนตรีซึ่งไปควบคุมดูแลกำกับ กองฝ่ายต่างๆนะครับอย่างเบ็ดเสร็จหมายความว่าอำนาจที่อยู่ในนายกรองนายกก็ เท่าเทียมกับนายกทุกอย่างนะครับในการที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่แทนนายกนะครับแต่ในส่วนของ ข้าราชการภายในเทศบาลเมืองเขารูปช้าง เราก็กระจายอำนาจไปให้กับทางปลัด ปลัดเนี่ยก็กระจายอำนาจไปให้กับทางรองปลัดในการ ควบคุมกำกับดูแลกองฝ่ายต่างๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีปลัดมีรองปลัดนะครับก็ได้กระจายอำนาจต่อไปอีกให้กับผู้อำนวยการกอง ผู้อำนวยการกองรองปลัดรองนายกจะต้องผสมผสานกันในการควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการเห็นว่าการบริหารจัดการต่างๆจะเป็นระบบ มากยิ่งขึ้นนะครับและเป็นระบบที่ผมถือว่าเป็นระบบที่มาตรฐานปัจจัยสำคัญของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยคือพี่น้องประชาชนนั้นการกระจายอำนาจไปถึงพี่น้องประชาชนชมรมจิตอาสาต่างๆซึ่งเทศบาลเมืองเขารูปช้างต้องยอมรับว่าเราเป็นเทศบาลขนาดใหญ่ ที่ไม่มีคณะกรรมการชุมชนเราใช้รูปแบบของชมรมจิตอาสาแต่ละหมู่บ้าน เริ่มดำเนินการขับเคลื่อนในภาคส่วนของภายใน ราชการเราเองสำนักงานเราเองไปสู่พี่น้องประชาชนด้วยการ คิดเขียนแล้วทำอีกส่วนหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องยึด เป็นหลักในการบริหารนั่นก็คือหลักธรรมาภิบาล การบริหารบ้านเมืองที่ดี นั้นเนี่ยหลักนี้ต้องทำต้องปฏิบัติให้ได้ ภายใต้ตัวชี้วัดที่เขาบอกว่าเข้มแข็งแน่นเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ย การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีบ่งบอกไปถึงข้าราชการต่างๆบอกว่า หลักนิติธรรมซึ่งเป็นหลักกฎหมายในระเบียบต่างๆที่เราจะต้องทำ เพื่อให้หลักของกฎหมายหลักของระเบียบนี้มีประสิทธิภาพ นะครับผมก็ได้ให้แนวนโยบายว่าหลักแรกที่เราจะต้องยึดนั้นก็คือหลักของกฎหมายระเบียบต่างๆทุกคนต้องปฏิบัติ ให้เป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมาย นะครับในส่วนของหลักที่สองเนี่ยที่ผมคิดว่า ผู้บริหารต้องมีคุณธรรม พอผู้บริหารต้องมีคุณธรรมวันนี้ ก็ได้มอบนโยบายว่า ทุก กองทุกฝ่ายทุกคน จะต้องใช้หลักของคุณธรรมในการบริหาร จัดการภายในสำนักงานของเรากับผู้ใต้บังคับบัญชาเพราะนั้นเนี่ย น้องดูแลพี่พี่ดูแลน้องช่วยกันทำงานทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงนำเอาหลักของคุณธรรมมาใช้นะครับในการปกครองดูแลกันในหลัก ที่3เนี่ยที่เขาบอกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยในการทำหน้าที่ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีความโปร่งใสการจะดำเนินการโครงการอะไรทุกอย่างเนี่ยก็จะต้องมีการเปิดเผย ให้รู้ให้เห็น ระเบียบมีไว้ให้เราปฏิบัติว่าเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้ครบ ทุกวงจรและพี่น้องก็สามารถที่จะตรวจสอบความโปร่งใสของคณะผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ได้ในหลักที่ 4 ที่ผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญ การกระจายอำนาจที่อยากเห็นพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมเพราะนั้นเนี่ยการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการต่างๆในการมีส่วนร่วมทุกโครงการผมเชื่อว่าวันนี้ ถ้าพี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมผมคิดว่า ช่องว่างระหว่างความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานราชการกับพี่น้องประชาชนนั้น ก็คงจะหมดไปเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เราทำเกิดจากความต้องการของพี่น้องประชาชนเกิดจากปัญหาที่พี่น้องประชาชนสะท้อนในส่วนราชการเราได้เห็นว่าร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผลประโยชน์เพราะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่หน่วยงานราชการโดยเฉพาะเทศบาลเมืองเขารูปช้างเราได้มีการปฏิบัติ แผนในการที่จะลงไปสู่พี่น้องประชาชนในการจัดทำแผนประจำปี เรามีคณะกรรมการ ที่แต่งตั้งมาจากพี่น้องประชาชนมาเป็นคณะกรรมการแผนในการปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ ในส่วนของข้อที่5เนี่ยหลักของความรับผิดชอบต้องเริ่มต้นจากคณะผู้บริหารต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน ต้องเข้าใจในบริบทของงานว่า งานแต่ละอย่างแต่ละชิ้นนั้นเป็นอย่างไร ประโยชน์ที่พี่น้องประชาชน จะได้รับคืออะไร ต้องพูดได้และก็เป็นสิ่งที่สามารถตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบต้องสูงนะครับนี่คือความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนสุดท้ายเนี่ยที่เขาบอกว่าการ บริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีเนี่ย ความคุ้มค่าต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าที่จะต้องเกิดกับพี่น้องประชาชนที่จะต้องเกิดกับองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าใน6หลักของธรรมาภิบาลที่เราได้นำมาปฏิบัตินี้วันนี้ก็ เป็นตัวบ่งชี้บ่งบอกนะครับเพราะธรรมาภิบาลเป็นตัวชี้วัดซึ่งค่อนข้างที่จะดำเนินการยากแต่วันนี้เราก็พยายามที่จะเชิญชวนให้สมัครเข้ารับการ แข่งขันนะครับในโครงการธรรมาภิบาลการบริหารบ้านเมืองที่ดีจนวันนี้ รางวัลธรรมาภิบาล2 ปีซ้อน ก็ยังไม่ถึงกับการบ่งบอกว่าเราไปถึงที่สุดแต่ก็มีความตั้งใจว่า เราจะต้องทำให้ได้ในหลักธรรมาภิบาลเพื่อให้เกิดความผาสุกกับพี่น้องประชาชนครับ